ก็จากบทเรียนที่แล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยก็ได้เรียนรู้การสั่นของตัว vibration motor กันไปแล้วเนาะ วันนี้เนี่ยก็เลยจะพาทุกคนนะคะไปสร้างตัว Noise Monkey กันนะคะ โดยที่บทเรียนนี้เนี่ยเราจะมีการใช้ buzzer ในการจำลองการพูดของลิงนะคะ โดยที่ buzzer ของเราเนี่ยก็จะส่งเสียง beep ขึ้นมานะคะ ตอนที่ลิงของเราเนี่ยมีการพูด เอาละค่ะ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพนะคะ เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันก่อนดีกว่าค่ะ ก่อนที่จะไปเขียนโปรแกรมกันนะคะ ก็จะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับตัว buzzer กันก่อนนะคะ โดยที่ buzzer เนี่ยก็คือ output module นะคะ ที่เมื่อมีสัญญาณเนี่ย flow ผ่านที่ตัวมัน มันก็จะเกิดเสียงขึ้น และด้วยความพิเศษของโครงสร้างของมันนะคะ ก็จะทำให้เกิดการสั่นเนี่ยเป็นระยะเป็นระยะเลย และทำให้เกิดเสียงขึ้นมานั่นเองนะคะ และ buzzer ของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง pin ด้วยกัน ก็คือ ground แล้วก็ตัว จี พี ไอ โอ สิบแปด นะคะ นั่นก็หมายความว่าเวลาที่เราเขียนโปรแกรมโดยใช้ CrowPi สอง เนี่ย เราก็จะใช้ตัว จี พี ไอ โอ สิบแปด ในการส่งสัญญาณแบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็ ground เนี่ยสำหรับปิดวงจรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยดีกว่านะคะ ก็จะเริ่มจาก background นะคะ เราก็เลือก background เนี่ยจาก background area นะคะ อันนี้เราจะเลือกให้มันเป็นป่านะคะ เพื่อที่ให้มันเข้ากับลิงของเราเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะทำการเลือก sprite ของเรา ในบทเรียนนี้เนี่ยก็จะเป็นลิงนั่นเองนะคะ พอเราเลือกเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะมาเลือก green flag command นะคะ ในการ run script ของเรา เมื่อเราคลิกที่ธงสีเขียวเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นการรันโปรแกรม จากนั้นเนี่ยเราก็จะเลือก forever block นะคะ เพื่อให้โปรแกรมของเราเนี่ยมันรันตลอดเวลาเลย โดยคลิกเลือกจากแถบ Control สีส้มๆนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ logic command if else นะคะ เพื่อสร้างเงื่อนไขให้กับลิงของเรา โดยเลือกจากแถบ Control เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ลากไปวางข้างใน block forever อีกทีนะคะ ต่อไปเนี่ยก็เราจะมาสร้าง condition แต่ละ condition ของให้กับลิงของเรานะคะ โดยที่ condition ที่เราจะเลือกเนี่ยก็คือ touching mouse pointer นะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าไปของเราเนี่ยมันมันมี mouse pointer เนี่ยไปอยู่แถวๆนั้น มันก็จะกระทำอะไรสักอย่างนะคะ จากแถบ sensing นะคะ สีฟ้าๆต่อไปเนี่ยเราก็จะมาเลือก switch costume นะคะ to monkey C นะคะ
คือตัว default มันเนี่ยมันจะเป็น monkey C ใช่ป่ะทุกคน แต่ว่าเราไม่ต้องการ เราต้องการให้มันเป็น monkey A นะคะ
เราก็เลือกได้จากแถบ looks นะคะ สีม่วงๆ พอเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราจะรู้สึกว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันไม่ควรมีแค่นี้ใช่ไหมทุกคน ดังนั้นเราก็เลยจะใส่ลูกเล่นเข้าไปอีกหน่อยนึงนะคะ โดยที่ เราจะให้ลิงของเราเนี่ยพูด hello นะคะ โดยเลือกจากบล็อก say hello จากแถบ looks สีม่วงๆเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ลากมาวางต่อจากบล็อกนี้เลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ย buzzer ของเรายังไม่ทำงานใช่ไหมทุกคน เราก็เลยจะต้องมา set buzzer ของเราเนี่ยให้มันทำงานด้วยนะคะ โดยที่คลิกเลือกที่แถบ Raspberry Pi จี พี ไอ โอ นะคะ แล้วก็เลือกบล็อกที่ชื่อว่า set จี พี ไอ โอ ศูนย์ นะคะ to output high เนาะ แล้วก็อย่าลืมว่าตรงเลขศูนย์อะเปลี่ยนเป็น สิบแปด ด้วยนะคะ เพราะว่า buzzer ของเรามัน connect กับตัว จี พี ไอ โอ สิบแปด เนาะ ทีเนี้ยมันจะเหลือเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือตรง else ใช่ไหมที่เรายังไม่ได้ใส่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่มันโดยที่เราเนี่ยจะบังคับให้ลิงของเราเปลี่ยนเป็นอีกหน้าหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีการสัมผัสกับ mouse pointer นะคะ แล้วก็ไปที่แถบ Look เหมือนเดิมเลย แล้วก็เลือกบล็อกที่ชื่อว่า switch custom to monkey key นะคะ ตรงเนี้ยตรง monkey key ตรงเนี้ยก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยมันดูเรียบไปเนาะทุกคน เราก็เลยจะมาใส่ลูกเล่นกันนิดนึงนะคะ โดยที่อันเนี้ยจะให้ลิงของเราเนี่ยคิดอะไรบางอย่างด้วยนะคะ เราก็จะเลือกตรงที่บล็อกที่ชื่อว่า think นะคะ แล้วก็มันจะมีอืมนะคะ เราก็เลือกบล็อกนั้นแล้วก็ลากมาวางเลยนะคะ ทีเนี้ยลิงของเราก็จะคิดสิ่งที่เราพิมพ์ตรงนี้ได้แล้วเนาะ ตรงหึมตรงเนี้ยคือทุกคนอ่ะสามารถเปลี่ยนคำได้นะคะ จะเปลี่ยนไปอะไรก็ได้ตามใจเลยนะคะ แต่ว่ามันยังไม่หมดนะคะทุกคน เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องสั่งให้ buzzer ของเราเนี่ยมันหยุดส่งเสียง beep ด้วยนะคะ โดยการเลือกที่ตัวบล็อกที่ชื่อว่า set จี พี ไอ โอ นะคะ ศูนย์ to output high ใช่ไหม พอเราเลือกบล็อกนี้มาแล้วอะ่ะ แล้วก็อย่าลืมว่าจะต้องเปลี่ยนตัว จี พี ไอ โอ ให้เป็นหมายเลข สิบแปด นะคะ แล้วก็ output เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนเป็น low ด้วย เพื่อให้ buzzer ของเราเนี่ยมันหยุดส่งเสียงนะคะ ตอนนี้โปรแกรมของเรานะคะ ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะสำหรับบทเรียนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารันโปรแกรมเพื่อดูผลลัพธ์กันอีกครั้งนะคะว่าผลลัพธ์ที่ได้หลังจากที่เราเขียนโปรแกรมแล้วเนี่ย มันได้ผลลัพธ์เหมือนกับที่เราดูไปก่อนหน้านี้หรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลยค่ะ